ก็คือคือหอให้เยอะเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเพชรพลอยอีเลฟเฟนนะคะ
แล้วปั้นอย่างไรอย่างไร
สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดนะคะ วัดบ้านเรานะคะ วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ วันนี้ก็ชาวช้างนะคะ ชาวช้างตกงานนะคะ เขามาทำอะไรกันเนาะอยู่ที่นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ พี่เพชรพี่พลอยนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ น้องพร้อมทรัพย์ก็มานะคะ มาเยอะแยะเลยนะคะ น้องช้างพากันมาเยอะแยะเลย มาหลายเชือกเลยนะคะ เขาจะมาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะรอชมกันนะคะ ว่าเขามาทำอะไรกัน คุณยายบัวลอย คุณยายบัวลอย คุณยายบัวลอยก็มานะคะ พี่พลอยแบบมาตัวเผือกเลยนะคะ วันนี้พี่พลอยมาตัวเผือกเลย วันนี้นะคะเราก็มารับนะคะ มารับเอ่อ อาหารช้างนะคะ แล้วก็อาหารของพ่อควานแม่ควานนะคะ จากผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ท่านก็ได้มา มาแจกของนะคะ แจกอ่า อาหารของควานช้างนะคะ แล้วก็อาหารช้างนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูกันนะคะว่า ชาวช้างพวกเรานะคะจะได้รับของอะไรบ้างนะคะ มาเยอะแยะเลย น้องเพชรไปทำอะไรเนาะ ไอ้หนุ่มน้อยของเรา เห็นสาวเยอะไม่ได้เลยนะคะ น้องลำไย น้องคำคูณ ตอนนี้นะคะ สาวๆนะคะ ตอมอยู่นะคะ ตอม ตอมไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเราอยู่นะคะ คุณยายนวลก็มานะคะ คุณยายนวลจันทร์นะคะ คุณยายนวล
ใหญ่ ตาที่นี่โม ที่นี่โม ฮะ ก็เซตนี้ก็ได้ไปแล้ว แล้วพ่อกินข้าวแล้วพ่อ บ้านน้องกล้วยหนึ่งแต่ว่า เออฟังน้อง ว่าภาษาเป็นปลาเลย
คุณแม่แตงโมนะคะ คุณแม่แตงโม เชือกนี้ก็ท้องนะคะ ท้องก็เห็นพ่อควานท่านบอกว่า เอ่อ จะคลอดแล้ว จะคลอดแล้วนะคะ เห็นสาวนะคะ ไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูนของเราเห็นสาว น้องครีมก็มานะคะ น้องครีม คุณยายโพคุณยายโพเงิน นะคะ ฟ้าใส น้องอายนะคะ น้องครีมมาด้วยเหรอคะ รู้รู้ว่าเรียกชื่อนะคะ โอ้ยคุณยายสองยายก็มา มาเยอะแยะ ฟ้าใส คุณยายโพเงินนะคะ ก็มาร่วมด้วยนะคะ
เออตัวเอ็มหน่อย
ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามชมช่องเพชรพลอยอีเลฟเฟนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ